อาหลิว มาทำไม ฮะ เข้ามาทำไมครับ ฮะ มาคุยกับแม่หน่อยดิ เร็ว มาปลอบใจหน่อยดิ มาปลอบใจแม่หน่อย หวยก็ไม่ถูกดิมาปลอบใจหน่อยดิไอ้ ไม่บอกหวยเลย ฮะจะเป็นเงินซื้อข้าวให้กินปะเนี่ย ฮะหลิว หลิวเอ้ย หลิวจะไปไหนเนี่ย หิวแล้วเหรอ มามา เร็ว เร็ว หิวแล้วก็ต้องเข้าบ้าน ไก่คนอื่นเขาเป็นแบบนี้แล้วป่ะเนี่ยฮะ หิวเดินเข้าบ้านเนี่ย ฮะหลิว หลิวหิวข้าว กินอิ่มแล้วออกไปนะ กินอิ่มแล้วออกไปข้างนอกนะ รู้ไหมครับ อาหลิว